วันนี้มารีวิวยูนิฟอร์ม Ghost Rider ยูนิฟอร์มใหม่นะครับ ซึ่งเป็นยูนิฟอร์มเทศกาลเช่นเดียวกับน้องซินนะครับผม ซึ่งยูนิฟอร์มเทศกาลถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับ จะมาขายแค่ปีละหนึ่งครั้งช่วงเทศกาลก็คือช่วงฮาโลวีนนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ซื้อหรือว่าพลาดไปรอบนี้นะครับ ต้อง จะซื้อได้อีกทีก็คือปีหน้าเลยนะครับผม เพราะฉะนั้น รีบซื้อรีบคิดรีบตัดสินใจนะครับ ถ้าเกิดพลาดแล้วคือพลาดเลย จะไม่กลับมาขายในช่วง Black Friday หรือว่าครบรอบนะครับ และจะไม่ลดราคา จะราคาอยู่ที่ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ ไม่ลดราคานะ ย้ำอีกทีนึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าจะไม่ซื้อแล้วอย่ามาร้องไห้เสียใจทีหลังนะครับผม ถือว่าเตือนแล้วนะ Ghost Rider นะครับ เป็นตัวที่มีอะไรให้พูดถึงค่อนข้างมาก เป็นตัวที่น่าสนใจเลยแหละนะครับ วันนี้เราจะมาโฟกัส Ghost Rider กันในโหมด พี วี อี ก่อนนะครับ ซึ่งตัวละครมันเนี่ย ถ้าเกิดใครได้อ่านสกิล ได้อ่าน patch note แล้วก็น่าจะรู้ว่าตัวละครมัน ดูจะสามารถลง พี วี พี ได้ด้วยนะครับ ดูจะเป็นเหมือนตัวที่แบบเป็นสายไฮบริดเหมือนจีน เหมือนเกวน เหมือนธานอสอะไรเงี้ย เพราะว่า เอ่อยูนิฟอร์มใหม่นะครับ ปรับให้มี ability หลาย ๆ อย่างที่สามารถใช้ใน พี วี พี ได้นะครับ แล้วก็มีตัวของ Ignore Iframe แถม Artifact ของเขาเนี่ยคือแบบ พี วี พี สุด ๆ นะครับ เป็น Artifact แบบเดียวกับ Wolverine Carnage หรือว่าแบบ Hela Sabretooth เลยนะครับ คือเป็น Artifact การตายเลือดไม่สามารถ drop ลงไปได้มากกว่า หนึ่ง นะครับ แล้วก็คือเป็นการยื้อเวลาชีวิตเนาะ เหมาะกับ พี วี พี มาก ๆ นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า Ghost Rider เนี่ยจะไม่สามารถลง พี วี อี ได้เลยนะครับ ไม่เหมือน Wolverine ผมคิดว่า Ghost Rider เนี่ยลง พี วี อี เก่งด้วยซ้ำนะครับ พี วี พี เนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะทำคลิปแยกมาให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ และถ้าเกิดคลิปนี้นะครับถึง สองร้อย ไลค์นะครับผม ผมจะทำ Ghost Rider Tier สี่ มาให้ทุกคนดูภายในอาทิตย์นี้นะครับผม แล้วก็จะรีวิวทั้งสาย พี วี พี และ พี วี อี เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ถึงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำเพราะว่าเอาจริงช่วงนี้นะครับ ผมเป็นสายฟรี แล้วก็ คิดว่าโลกิกับกัปตันมาเวลเนี่ยกำลังจะมาแล้วนะครับ เลยแอบคิดว่าถ้าเกิด Ghost Rider เนี่ยมันทำมาเก่งขนาดนี้เนี่ย มันเป็น bait หรือเปล่า มันเป็นแบบกับดักหรือเปล่า มันจะเอากัปตันมาเวลกับโลกิมาตลบหลังเราหรือเปล่านะครับ แต่ ช่างมันเถอะนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูของนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสรุปความคิดเห็นของผม แล้วก็ สรุปภาพรวมของ Ghost Rider ให้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ระหว่างที่เราไปดูgameplay กัน แต่ก่อนอื่นอยากพูดนิดนึงนะครับ Ghost Rider ถ้าเกิดใครจะขึ้น Tier สี่ เนาะ สกิล Tier สี่ มันค่อนข้างน่าสนใจนะ เพราะว่าสกิล Tier สี่ ของมันเนี่ยจะมี heal นะครับ แล้วก็จะให้ต้านทานทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเพิ่ม damage ไฟนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของต้านทานทั้งหมด พอเรากด Tier สี่ ปุ๊บเนี่ยเราจะได้ damage ไฟมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าเราจะได้ต้านทาน แปดสิบ ใช่ไหมครึ่งหนึ่งของ แปดสิบ คือ สี่สิบ ถ้าเรากด Tier สี่ ครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้ทันทีเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ไฟนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย Ghost Rider มันเลยจะสามารถเอาตัวเองเป็น lead ได้ เพราะว่า lead ของ Ghost Rider เนี่ยให้ต้านทานไฟนะครับ เออแล้วไอ้ damage ไฟที่เราสามารถได้จากสกิล Tier สี่เนี่ยมันสามารถ ขึ้นไปได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะ หาตัวละครที่มี buff ต้านทานไฟมาให้อยู่ในทีมเนี่ย ก็อาจจะเป็น option ที่ดีมากๆ เช่น Ghost Panther นะครับ หรือว่า Robbie Reyes อะไรพวกนี้นะครับผม อืม ก็ แค่จะบอกว่าถ้าเกิดขึ้น tier สี่แล้วเนี่ย สามารถเอา Ghost Rider lead ตัวเองได้ และก็ใช้เป็น สอง sup นะครับผม เพราะว่ามันเป็น lead ต้านทานไฟ อันนี้แค่บอกเฉยๆ แต่ถ้าเกิดเป็น tier สามเนี่ยไม่แนะนำนะครับ tier สามคืออย่าเอา Ghost Rider lead ตัวเองเลยเชื่อผมนะครับ โจมตีอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ stat ที่ควรจะตันทั้งหมดก็ตันหมดแล้วนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ม่วงนะครับผม Odin Blessing Uru ก็ประมาณนี้นะครับ มีแค่เม็ดเดียว Artifact ไม่มีนะครับ เพราะว่าเป็น Artifact สาย พี วี พี เนาะ หินก็ตันนะครับ ควรจะตันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ยูนิฟอร์มเป็นแค่ระดับ Legendary นะครับ เพราะไม่มีกล่องอัพยูนิฟอร์ม option เป็น Spider-Man นะครับ Wasp Venom แล้วก็ตัวของ Valkyrie นะครับ option ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ และอันสุดท้ายเนี่ยเป็น Deadpool ครบรอบ สามสิบ ปีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Ghost Rider เนี่ยสามารถได้รับ buff จากตัวของ Team Up Collection ได้นะครับผม ซึ่ง buff ที่ผมมีตอนนี้เนี่ยคือเพิ่มโจมตี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจาะเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดใครทำ Team Up Collection เนี่ย Ghost Rider ก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้คือข้อได้เปรียบของ Ghost Rider ที่หลายๆตัวละครยังไม่มีนะครับผม กัปตันมาเวลโลกิถ้าเกิดจะมาหรือว่าพวก Black Bolt Thanos Jean Grey อะไรเงี้ยก็ไม่สามารถเข้าถึง buff พวกนี้ได้นะ เป็น buff เฉพาะกลุ่มที่จะทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้นไปอีก ถ้าเกิดเรามีงบอัปเกรด buff พวกนี้นะครับ มาลองกันที่นาวด่าน หกสิบเก้า นะครับ ซึ่งถือว่าสูงใช้ได้สำหรับตัวละครเลเวล เจ็ดสิบ นะครับ ผมคิดว่าตัวละครเลเวล แปดสิบ เนี่ยลงด่านนี้สบายๆเลยนะครับ แต่ Ghost Rider เนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมนะครับ เพราะว่า damage ที่ Ghost Rider ทำออกมาเนี่ยถือได้ว่าแรงกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากๆนะครับ และในกรณีนี้เนี่ยผมใส่เป็นเกียร์ม่วงด้วยนะครับ คือเกียร์ม่วงมันไม่สุดในบอลลี่เจน ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ถ้าเกิดเป็นเกียร์ธาตุเนี่ยจะสามารถรีด damage ออกมาได้มากกว่านี้อีกนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดขึ้นเป็น tier สี่ยังไงก็ต้องเป็นเกียร์ม่วง เพราะว่า มันครอบคลุมกว่านะครับ และ Ghost Rider มี buff เพิ่ม damage ไฟเยอะมากๆอยู่แล้ว ใส่เกียร์ธาตุไปมันจะช่วยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ทีมนี้เนี่ยผมใช้เป็น Ghost Panther Lead นะครับ แล้วก็เป็น Robbie Reyes Sub นะครับ หลายคนลืมไปแล้วว่า Robbie Reyes สามารถ sub ได้นะครับ มันมีทั้งเพิ่ม damage ไฟ ต้านทานไฟ แล้วก็มี Artifact นะครับ ที่สามารถ sub Ghost Rider ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะว่า Robbie Reyes เนี่ยไม่ได้ sub ทุกคนที่ตีเป็นไฟนะครับ ต้องเป็นคนที่มี ability Flame เท่านั้นนะครับผม ซึ่ง Ghost Rider เนี่ยมี ability Flame กับ Leadership นะครับ พูดถึงในเรื่องการวน skill นะครับผม การวน skill ของ Ghost Rider เนี่ยเราสามารถตัดได้ทันทีเลยคือ skill ห้านะครับ skill ที่ต้อง delay คือ skill สามกับ skill หกนะครับผม skill สามเนี่ยอาจจะต้อง delay นานหน่อย ไม่ไม่นานเท่าไหร่ผมว่า ประมาณ วิครึ่งนะครับ คือเราต้องรอให้มันหมุนๆ แล้วก็เหมือนโยนเชือกขึ้นไปข้างบนนะครับ เราถึงตัดได้นะครับ skill ห้าสามารถตัดได้เลย skill หกเนี่ยเราต้องรอให้เหมือนมันเบ่งพลังนิดนึง คือต้องรอให้พื้นมันเริ่มเป็นไฟนิดนึงเราถึงตัดได้นะครับ หลักๆก็คือจะเป็นสาม delay นะครับ ห้า ตัดได้เลยแล้วก็ลงสี่นะครับผม ถ้าเกิดตอนมี skill tier สามก็จะเป็นสามนะครับหกหรือว่าจะหกก่อนสามก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็ห้าลงสี่นะครับ ลงสี่เสมอเนาะ อันนี้คือ combo ใน World Boss Legend นะครับ ใน ABX ABL เนี่ยยังไม่แน่ชัดนะครับ ว่าอาจจะมี combo ที่มันแตกต่างกว่านี้ แต่ว่าเอาจริงก็ไม่น่าจะต่างไปจากนี้แล้วนะครับ ผมขออภัยถ้าเกิดภาพมันไม่ชัดนะครับผมพอดีในโทรศัพท์ผมเนี่ยอัดไปเล่นไปเครื่องมันร้อนแล้วก็ lag มากแล้วนะครับ เพราะโทรศัพท์ผมก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวปลายปีนี้มีแผนว่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็น่าจะเอามาทำคลิปได้ง่ายแล้วก็น่าจะเล่นได้ลื่นมากขึ้นนะครับ ถือว่าจบได้ค่อนข้างไวนะครับ เวลาไม่น่าเกลียด ด่าน หกสิบเก้า เนี่ยสำหรับเลเวลเจ็ดสิบ ผมย้ำอีกทีนะครับ หลายคนอาจจะชินภาพ damage ของตัวละครเลเวลแปดสิบ ไปแล้ว แต่สำหรับตัวละครเลเวลเจ็ดสิบ ที่บิวถือว่ากลางๆเนี่ย ถือว่าว้าวนะครับ อาจจะเถียงได้ว่าผมมีเจาะเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า อืม ก็ยังถือว่าเก่งอยู่ดีอะนะครับสำหรับผมถือว่ายังเก่งอยู่ดี แล้วก็ Ghost Rider เนี่ยถ้าเกิดเล่นไปสักพักเนี่ย เอาจริง damage มันดูแรงดูเวอร์ มี heal ใช่ไหมแถมก็อึดกว่าเดิม แต่มันมีข้อเสียอยู่นะครับ ถ้าเกิดลองเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวจะพอรู้เองนะครับ ว่าข้อเสียของมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมค่อยพูดถึงแล้วกันตอนตีเมฟิสโตเพราะว่าตอนตีเนาเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นข้อเสียของนางสักเท่าไหร่นะครับ ถือว่าจบได้ค่อนข้างไวนะครับ เอาจริงที่ผมพูดว่ามันอึดมากเนี่ย มันก็ไม่ได้สามารถรับ damage ได้ขนาดนั้นนะเนาะ เออ มันคือมันคือมันอึดขึ้นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้แบบแท้งเหมือน ไม่ได้สามารถ tank damage หนักๆได้เหมือนธานอสหรือว่ามูนไนท์นะครับ แค่มันอึดขึ้นกว่ายูนิฟอร์มเก่าเยอะมากๆ แถม heal สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับ เหลือหนึ่งนาทีสี่สิบแปด ถือว่าไวใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับด่าน หกสิบเก้า เนาะ มาลองเมฟิสโตด่าน เจ็ดสิบ นะครับผมซึ่งเป็นเงื่อนไขฮีโร่สากลนะครับ เมื่อกี้เป็นฮีโร่ชายเนาะของเรา ซึ่งเมฟิสโตเนี่ยเราจะเริ่มเห็นข้อเสียของ Ghost Rider ได้อย่างชัดเจนแล้ว คือตอนแรกเนี่ยผมอัดหลายรอบมากนะครับ คลิปนี้คืออัดหลายรอบมาก ตายตอนเมฟิสโตซะเยอะเลย เพราะว่าผมคิดว่าดู team up มันดิ Ghost Panther Robbie Reyes Ghost Rider ต้านทานไฟมันเยอะมากนะครับ ผมเลยคิดว่าเออ face tank ได้ แต่ว่าเอาจริงมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ มันไม่ได้อึด มันไม่ได้immune ต่อ damage ไฟขนาดนั้น คือมันก็ยังโดนเมฟิสโต burst ตายอยู่ หรือว่าจะเป็นที่ damage output ของเมฟิสโตมันแรงมาก แต่คือ สามสิบ วินะครับ จบ phase แรกได้ด่าน เจ็ดสิบ เกียร์ม่วงหล่อไมตี้นะครับ บอกเลยว่าเห็นเป็นเกียร์ม่วงหล่อ Mighty อย่างเงี้ย Enrage มันส่งผลน้อยมากนะครับต่อ World Boss Regen Enrage ส่งผลเยอะมากๆแค่ใน ABX ABL แล้วก็ดอมังมูเนี่ยนิดหน่อยนะครับ แต่ Boss Regen คือ Enrage ส่งผลน้อยมาก อืม ข้อเสียของ Ghost Rider ข้อแรกนะครับ คือ หนึ่ง แม่งวิ่งช้ามาก แม่งยังวิ่งช้าเหมือนเดิม ถึงจะมี heal แต่มันวิ่งช้าเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะเห็นได้นะครับ ตอนที่เราต้องวิ่งเก็บวงแหวนเวท มันวิ่งช้ามากจนต้องสลับตัวมาวิ่งบางทีนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดบอสวิ่งหนีเราไปไกลจนเกินไปนะครับ damage เราจะหาย หายแบบหายเยอะมากนะครับ อันนี้คือ สอง ข้อเสียหลักๆที่ผมสามารถเห็นได้จากการเล่น Ghost Rider เนี่ยมันวิ่งช้ามากนะครับ แต่มี heal แล้วก็ถือว่ายังดีนะครับผม combo มันเล่นง่ายขึ้นกว่ายูนิฟอร์มเก่าเยอะมากๆ cooldown ก็เร็วขึ้นมากๆนะครับ แน่นอนแหละตัวละครมันไม่ perfect นะครับ ตัวละครมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย และข้อเสียอย่างที่ สาม คือตัวละครมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการลบ debuff หรือว่าการป้องกันตัวเองจากการโดน debuff เลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆตัว พี วี พี ส่วนใหญ่มันควรจะมี แต่ Ghost Rider มันไม่ใช่ตัว พี วี พี หรือเปล่า พูดอย่างนั้นได้ไหมก็ก็ไม่เชิง เพราะว่า skill มันทำมาให้ดูเป็น พี วี พี นะครับ ผมคิดว่าตัวละครมันควรจะมีแบบลบ debuff อะคือแค่ให้กับตัวเองก็พอไม่ต้องให้กับทีม หรือไม่ต้องเหมือนเป็นแบบ warp หรือ strike ก็ได้ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดมันมีลบ debuff อะให้กับตัวเองนะ มันจะดีมาก เพราะว่า Ghost Rider นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มี Artifact ตัวละครมันจะไม่มี Guard Break Immunity เราจะโดน stun เราจะโดน debuff เยอะมากนะครับ ซึ่ง Ghost Rider ใน พี วี อี ผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่าใน พี วี อี มันไม่จำเป็นต้องมี Artifact หลายคนก็คงจะไม่ได้ไปหา Artifact มาให้ Ghost Rider ถ้าเกิดไม่ได้จำเป็นจริงๆ เพราะฉะนั้น Ghost Rider เนี่ยก็จะถือว่าถ้าเกิดใครเอาไปเล่นใน พี วี อี เนี่ย เอาไปลงบอสเนี่ยมันจะโดน stun โดน debuff อย่างเงี้ยง่ายมาก คือเอาง่ายๆก็คือต้องมี Artifact อันนี้คือจุดที่ผมรู้สึกว่าตัวละครมันน่าจะให้ Guard Break Immunity ติดมากับ skill หรือว่ากับ Passive หรือว่าลบ debuff อะไรก็ได้มาหน่อยนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย ถึงจะไม่ได้เล่นใน พี วี พี อ่ะมันก็เหมือนเหมือนกึ่งกึ่งบังคับว่าให้ไปเอา Artifact มาหน่อยก็ได้ จะได้ Guard Break Immunity นะครับ จะได้เล่นง่ายขึ้น จะได้ไม่โดน debuff จากบอส อันนี้คือเหมือนเป็นข้อที่ผมแบบหงุดหงิดนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะไม่ได้แย่มากนะครับ ไม่ได้เลวร้ายเท่าตัวก่อนหน้านี้ Doctor Strange อืมเนี่ยมันวิ่งช้ามากนะครับ แล้วคือถ้าเกิด Ghost Rider มันไม่อึด คือมันอึดขึ้นเยอะใช่ไหมล่ะ มันสามารถรับ damage ได้นิดนึง เพราะเป็น damage ไฟนะครับ มันมีต้านทานเยอะอยู่ แต่นั่นแหละ คือถ้าเกิดเป็นตัวอื่นเมื่อกี้คือตายแล้วนะครับ คือมันวิ่งช้าขนาดนี้คือตายแล้ว น่าจะเป็นตัว tier สี่ที่วิ่งช้าที่สุดในเกมแล้วมั้ง มาลองแข่งดูนะครับ อันนี้คือผมอยากลองดูเฉยๆ ด้วยความที่ว่าแข่งกับจีนเกรเป็นบอสที่ตัวละครเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยลงได้ยากมากๆนะครับ เพราะว่า มันยากอะ่ะ มันหนา มันอึดมากนะครับ แข่งกับจีนเนี่ย แต่ว่า Ghost Rider ถือว่าลงได้สบายๆนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า White Fox กับ Ghost Panther มันเป็นแบบ ทีมที่ดีที่สุดของ Ghost Rider แล้วก็ White Fox ผมใส่เกียร์ซับวิลเลียนด้วยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า แค่เอามาลงให้ดูเฉยๆว่าบอสชั้นต่ำๆ damage มันเป็นยังไง ซึ่งมันก็เวอร์มากนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าขนาด iPad Pro เนี่ยก็ยังรับ damage ของมัน ไม่ไหวเลยนะครับ เอฟเฟกต์มันอลังการมากนะ อันนี้คือปรับเอฟเฟกต์ต่ำสุดแล้วยังรู้สึก lag เลยนะครับ คือถ้าเกิดปรับเอฟเฟกต์สูงสุดเนี่ย ผมว่ามือถือใครที่ไม่ได้แรงมากเนี่ยระเบิดแน่นอน ขนาด iPad Pro นะ อืม คือมันก็ไม่ได้ lag ขนาดเล่นไม่ได้หรอก แค่มันรู้สึกได้ว่ามัน lag ครับผม คือถ้าเกิดเปิดเอฟเฟกต์สูงสุดถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้ แต่คือมันเล่นไปอัดหน้าจอไปอะสัก สองสาม นาทีมันจะเริ่ม lag แหละ แล้วคือผมไม่อยากให้มัน lag ในวิดีโอไง มันก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาสำหรับใครที่เครื่องไม่ได้แรงมาก สเปคต่ำๆอะไรเงี้ย Ghost Rider น่าจะเป็นปัญหาเลยนะครับ คือถามว่าปรับเอฟเฟกต์ต่ำได้ไหม มันก็ได้ แต่ว่าคือถ้าเกิดปรับเอฟเฟกต์ต่ำแล้วเราเล่นกันต่อเนื่องเนี่ย หรือว่าแบบเล่นนานๆเนี่ย ปรับเอฟเฟกต์ต่ำมันก็จะยังร้อนอยู่ดีนะครับ แค่มันจะร้อนช้าขึ้น นั่นแหละ ข้อเสียของ Ghost Rider มีประมาณเท่านี้นะครับ ซึ่งเอาจริง มันก็ดูเป็นข้อเสียที่แบบอาจจะให้อภัยได้นะครับ ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่ ก็แน่นอนแหละตัวละครมันไม่มีตัวไหน perfect นะครับ แต่ Ghost Rider ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าประทับใจมากๆ ประทับใจอย่างแรกก็คือหนึ่งในเรื่องของความอึดการเอาตัวรอดที่มันถูก improve ขึ้นมาเยอะมาก ประทับใจอย่างที่สองคือ cooldown มันเร็วขึ้นมากๆ ประทับใจอย่างที่สามคือ damage มันดีแล้วก็เล่นง่าย damage มันดีนี่คือถือว่าแรงนะครับ ถือว่าแรง แต่ อันนี้เป็น จะว่าข้อดีก็ไม่เชิง ข้อเสียก็ไม่เชิง เป็นข้อพิจารณาแล้วกัน Ghost Rider เป็นตัวสากล ฮีโร่นะครับ อย่างที่ผมพูดกับ Black Bolt เลยสากลฮีโร่เงื่อนไขเยอะมากๆ ไม่ใช่เงื่อนไขเยอะมากๆสิ คู่แข่งมันเยอะมากๆนะครับ โอกาสที่จะถูกแทนที่มันง่ายมากๆนะครับ แต่ก็จะพูดว่า Ghost Rider มันเป็นมนุษย์ผู้ชายสากลฮีโร่ตัวแรกในเกมก็ได้นะ เพราะว่าอย่างกัปตันมาเวลมาเนี่ยก็เป็นมนุษย์ผู้หญิงสากลฮีโร่ใช่ไหม Ghost Rider อาจจะยังพอมีพื้นที่ให้ยืนบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่า นั่นแหละ คู่แข่งมันเยอะนะครับ สากลฮีโร่ไหนจะโนวาไหนจะ มีตัวอะไรอีกอะเยอะแยะอะ นึกไม่ออกแล้วทำไมอยู่ก็นึกไม่ออกวะ แต่นั่นแหละนะครับ คู่แข่งมันเยอะ มาลองในดอมังมูบ้างนะครับ ซึ่งก็ถือว่า แรงใช้ได้นะ ไม่ได้ว้าวอะไรแต่ว่า ถือว่าแรงถือว่าอยู่ในระดับที่ว่าเออแรงเก่งดีนะครับ เรื่อง ABX ABL เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปรีวิวที่หลัง ถ้าเกิดเราได้ สองร้อยไลค์แล้วได้ขึ้น tier สี่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ขึ้น tier สี่เนี่ยเราจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งในเลเวลแปดสิบ แต่คลิปที่เราจะมารีวิวในเลเวลแปดสิบเนี่ยเราจะโฟกัสที่ ABX ABL ซึ่งจริงๆเนี่ยวันที่ผมอัดอยู่นะครับก็คือวันที่มันมานั่นแหละ มันสามารถลง ABL ได้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมไม่ได้มี tier สี่ มันไม่สามารถใช้ทอมาเป็น striker เอามาสกัดบอสได้ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในซีซั่นช็อคนะครับผม แต่ว่ามีคนที่เขา test ไว้แล้วนะครับ Free to Play Adventure เจ้าเดิมไปหาดูได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับผม คะแนนเนี่ยถือว่าดูดีเลยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่อยากพูดอะไรมาก เพราะว่าเราจะไม่รีวิวทิปนะครับ ไม่รีวิวทิป ไม่รีวิวทิปนะครับ ผมเลยจะลองเล่นเองดีกว่า รอให้ถึงวันเสาร์อาทิตย์ที่มันเป็นเงื่อนไข ABX ABL นะครับ แต่ดูทรงและคิดว่าดูดีพอสมควรนะครับ ABL เนี่ย ชนกับ Black Bolt ไม่แน่ใจ อันนี้คือเป็นโจทย์ที่ตอบยากมาก แต่ คิดว่านะครับ ABX ชนกับ Odin ถ้าเกิดเป็น tier สี่แล้วเนี่ย โอดินคือมีสิทธิ์เก็บกระเป๋ากลับบ้านนะครับ ด้วยความที่ผมเล่นโอดินมาสักพักหนึ่งแล้ว รู้แล้วว่าจุดอ่อนของมันคืออะไรใน ABX แล้ว Ghost Rider หลังจากที่ลองเล่น ขำๆใน ABL เลเวลเป็นเจ็ดสิบเนี่ย ของไม่ได้ใส่ขนาดนี้เนี่ย คือเสียวสันหลังวาบแทนโอดินเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ confirm ยังไม่ confirm รอดูอีกทีนะครับ รอดูคลิปรีวิวอีกทีหนึ่ง แต่ผมบอกเลยว่า โอดินเนี่ย <laughs> มีโอกาสไปสูงมากนะครับ แค่เป็นสมมุติฐานนะ เป็นแค่แบบ hypothesis นะครับ ยังไม่ confirm พูดถึงในเรื่องของดอมังมูเนี่ย ผมลงจบเลยนะ ถือว่าแรงใช้ได้นะครับสำหรับตัวละครเลเวล เจ็ดสิบ แต่คิดว่าถ้าเกิดเป็น tier สี่เนี่ย มันก็น่าจะแรงขึ้นกว่านี้แหละ แต่ว่ามันจะไม่ได้เวอร์เท่าจีนเกวหรือว่าหลาย ๆ ตัว เช่นโอดินหรือว่าด็อกออก ตัวนั้นพวกนั้นมันตัวพวกนั้นมันคือมันเวอร์มากนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นแบบเคเบิลอะไรเงี้ย แต่มันก็ยังเก่งนะ มันก็ยังเก่งนะครับผม แค่มันไม่ได้เวอร์ แค่มันอยู่ในระดับที่แบบเออ เก่งใช้ได้นะ above average อะนึกออกใช่ปะ สรุป Ghost Rider ให้นะครับ ถ้าคุณมีความคิดว่า เอ้ย อยากจะขึ้น Ghost Rider Tier สี่ แต่ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นดีไหม ขึ้นเลยครับ ได้ใช้แน่นอนตัว damage แรงนะครับ อย่างน้อยก็มีงานให้ใช้ ทั้งใน ABX ABL World Boss ดอมังมูนะครับ มีงานให้ใช้แน่นอน มันถูกกว่าโอดินด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ชอบอะไรเงี้ย ก็อาจจะดองไว้ที่เลเวลแปดสิบ ก็ได้ไม่เสียหายนะครับ ตัวมันไม่ได้จำเป็นต้องมีขนาดนั้น แต่ถามว่าแรงไหม แรงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใน ว่าเราจะได้ขึ้น tier สี่ไหมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เอาไปลองเล่นใน PVP ไหมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวน้องเซียนกันก่อนนะครับผม แต่คิดว่าอยากลองเอาไปเล่นใน PVP เหมือนกันถึงจะไม่ได้ขึ้น tier สี่นะครับ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่า skill มันดูน่าสนใจมากนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะ สองร้อยไลค์ tier สี่ บ๊ายบาย